はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสรุปรายละเอียดอัปเดตจากไลฟ์ NGS Headline ครั้งที่ 42 เมื่อวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2024 กันนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากอัปเดตในวันที่ 1 ธันวาคม 2024 กันก่อนนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นอัปเดตที่เมื่อเข้าสู่วันที่ 1 ธันวาคมปุ๊บ จะมีการอัปเดตอันนี้เข้ามาในเกมทันทีกันเลย โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ กับตัวตู้กาชา AC Revival นะครับ กับตัว Revive Collection December 24 นะครับ จะเป็นตู้กาชาที่จะรวมของกาชาเดือนธันวาคมปีที่แล้วมาอยู่ในตัวตู้กาชาตู้นี้ แล้วก็จะมีโบนัสที่มันจะแบบมี motion แบบเวอร์ชัน EX เอยแล้วก็จะมีของยอดนิยมจากฝั่งของ pso2 เนี่ยเป็นของรางวัลจากการเปิดตัวตุ๊กตาตู้นี้อยู่กันด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงต้นเดือน 12 นะครับ ก็จะเป็นอัปเดตในวันที่ 4 ธันวาคม 2024 เปิดมาก็จะเป็นตัว quest ใหม่นะครับ ที่จะมีชื่อว่า Ark Training Center ก็จะเป็นตัว quest ที่เคยทดสอบการใช้งาน MARS ในช่วงแรกนั่นเองนะครับ ที่ได้มีการนำกลับมาใหม่เป็นแบบ quest ถาวร แล้วเราก็สามารถไปทำการทดสอบการใช้งาน MARS หรือว่าจะเป็นการโจมตีแบบปกติอันไหนก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ทดสอบ skill PA Photon Blast ก็สามารถไปทำการทดลองโจมตีเนี่ยได้ในตัว quest นี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง quest นี้จะรับกันที่ตรง quest counter นะ แล้วก็ตัว quest counter นั้นก็จะมีการปรับเปลี่ยนลำดับหน้าเมนูใหม่ แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ quest ที่เราจะสามารถทำการ matching แบบข้ามยานกันได้แล้วนะครับ ก็คืออย่างเช่นจะเป็น Urgent Quest Battle Deer สีม่วงสีเหลือง Trigger Quest Original Tower เป็น quest แบบระดับสูง หรือไม่ก็จะเป็นตัว Time Extension Quest เนี่ยเราก็สามารถทำการ matching แบบข้ามยานกันได้แล้วนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น Limited Quest กันบ้างนะครับ ที่จะมีชื่อว่า Drill to Chili to Chase นะครับ ก็จะเป็นตัว quest ที่ได้มีการนำ Limited Quest เมื่อตอนเดือนมกราคม 2024 ก็คือตอนต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนำกลับมา rerun กันอีกครั้งนึงนั่นเองนะครับ กับตัว quest ที่เราจะได้สู้กับตัวบอสเยติแบบเวอร์ชัน GO ก็คือแบบเป็นตัวใหญ่กันนั่นเองนะครับ ก็คือทำการสู้กับตัวบอส แล้วก็มันจะหนีไปแล้วก็ทำการขี่บอร์ดเนี่ยวิ่งไล่ตามมันไปตามแต่ละจุดแต่ละจุดกันไปนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัว quest ที่เราสามารถลงได้สูงสุดเนี่ยทั้งหมด 8 คนด้วยกัน แล้วก็จะมีการ drop ตัวไอเทม SP Scratch Ticket ก็คือตัวตั๋วใช้ในการเปิดกาชาของตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ 3.5 ปีนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวบัตรอันนี้จะเริ่ม drop เนี่ยตอนกิจกรรมเริ่มในวันที่ 11 ธันวาคมนะครับ คือตัว quest เนี่ยเริ่มมาในวันที่ 4 ธันวาคมนะ แต่ว่ากิจกรรม Super Genesis Festival หรือก็คือกิจกรรมฉลองครบรอบ 3.5 ปีนั้น จะเริ่มขึ้นในวันที่ 11 ธันวาคม แต่ว่าตัว quest นี้จะมาในวันที่ 4 ก็คือจะมาก่อน1สัปดาห์ เราก็สามารถหาของอย่างอื่นรอไปก่อนได้ แต่ถ้าหากต้องการรับตัวบัตร SP ของกิจกรรมนั้น มันจะเริ่ม drop ตั้งแต่วันที่ 11 เป็นต้นไปนะครับส่วนถัดมาก็จะเป็นการอัปเดตคลาส Force นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการปรับ balance นะ ก็คือมีการปรับเรื่องของเอฟเฟกต์การโจมตีของคลาส Force เอยมีการเพิ่ม skill ใหม่ ปรับ balance ท่าการโจมตีต่างๆ นานา ถัดมาก็จะมีการเพิ่มเรื่องของตัว Tech Art Custom ก็คือเป็นการ craft เรื่องของตัว PA กับตัว skill เวทเพิ่มเติมนะครับ ก็มีการเพื่อให้มาในตัวอาวุธกับตัว skill เนี่ยอย่างละอันกันเลยทีเดียวนะ ถัดมาก็จะเป็นการเพิ่มการ์ดใหม่ของตัว Line Style นะครับ ซึ่งคราวนี้จะเป็นตัวละครจากทางฝั่งของ PS2S อย่างเช่น เจเน อาเนต อาฟุทารุโฮรุชิโด แล้วก็เอพนอยคนอื่นๆเนี่ยมาอยู่ในตัวการ์ดเกมกันแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการจำหน่ายแบบเป็นตัวร้าน SC Shop ที่เป็นแพ็กเกจของการ์ดใหม่เซตในครั้งนี้กันด้วยนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นการปรับปรุงส่วนต่างๆของตัวเกมนะครับ อย่างแรกก็จะมีการปรับให้เวลาเราเลือกไอเทมในตอนตีบวกนะครับ จะมีการเพิ่มจำนวนไอเทมจาก 5 ชิ้นสูงสุดมาเป็น 10 ชิ้นกันแล้วนะครับ ก็สามารถทำการตีบวกตัวอาวุธกับชุดเกราะเนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ต่อมาก็จะมีการเพิ่มฟังก์ชันในการค้นหาตัว EX Augment โดยการพิมพ์เครื่องหมายคำถามเนี่ยต่อท้ายนั่นเองนะครับ ก็คือเวลาที่เราไปทำการ search หา Augment การแบบปกติเนี่ยต้องแบบว่าพิมพ์ให้ถูกทุกคำเลยใช่ไหมครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเราแค่อยากได้เอฟเฟกต์อันหน้า แต่ว่าตัว status ห้อยอันหลังเนี่ยอยากได้แบบเป็นอะไรก็ได้ เราก็สามารถทำการเขียนเป็นเครื่องหมายคำถามเพื่อจะทำการ search หาชื่อหน้าเนี่ยทั้งหมดโดยที่ไม่สนตัวอักษรต่อท้ายกันนั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากกันเลยทีเดียวนะ ต่อมาก็จะมีการเพิ่มตัว build part อันใหม่ให้กับเคดิวสเปซที่จะเป็นตัว Weapon Camo ของตัวอาวุธซีรีส์กราวิลแล้วก็จะมีตัวแรปปี้เวอร์ชันเรนเดียกันด้วยนะครับ แล้วก็อัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการ collab นั่นเองนะครับกับเรื่อง Melty Blood Type Lumina นั่นเองนะครับก็เป็นการ collab ประจำเดือนธันวาคม 2024 ในครั้งนี้ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมแคมเปญที่เป็นการ login ประจำวัน แล้วก็จะได้รับตัว stand ของเหล่าตัวละครจากการ collabo แล้วก็จะมีตัวตู้กาชา AC กันด้วยนะครับกับตู้ที่มีชื่อว่า Melty Blood Style 24 นะครับเป็นตู้กาชาที่จะมีชุดของตัวละคร 3 ตัวก็คือจะมีมิยาโกโนเอลแล้วก็ชีเอลนั่นเองนะครับ3คนนี้จะมีทั้งตัวชุดเครื่องประดับทรงผมคาร์บพาอาวุธ มีทั้ง Lobby Action หรือ emote มีทั้ง motion ต่างๆ มีทั้ง VG BG ที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวมาร์คแล้วก็ในครั้งนี้พิเศษตรงที่ว่ายังมีเรื่องของตัวการ์ดเกม Line Strike กันด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นการ์ดของเหล่าตัวละครจาก Melty Blood เนี่ยเราก็สามารถเอาไปเล่นในตัว TCG ของตัวเกมก็คือตัวการ์ดเกม Line Strike กันได้ด้วยนะครับ ก็สามารถมาหากันได้ในตัวตู้กาชาในครั้งนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงกลางเดือน 12 กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตในวันที่ 11 ธันวาคม 2024 ซึ่งในวันที่ 11 ธันวาคมนะครับ จะไม่มีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะ เซิร์ฟเวอร์จะเปิดยิงยาวไปเลย ซึ่งอัปเดตของวันนี้นั้น มันจะอัปเดตมาในทันทีตอนเมื่อถึงเวลา 10 นาฬิกาเวลาเรากันแล้วนะครับถ้าหากว่าถึงเวลา 10 นาฬิกาปุ๊บ ก็จะมีการอัปเดตชุดเนี่ยเข้ามาในทันทีกันเลย อย่างแรกก็คือจะเป็นตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ 3.5 ปี New Genesis นะครับ Super Genesis Festival 24 ก็จะมีทั้งเรื่องของรายละเอียดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวจะไปพูดถึงอีกทีนึงเนี่ยในตอนท้ายคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ แต่มาพูดถึงตัวอัปเดตกันก่อน อย่างแรกก็คือจะมีการเปลี่ยนทั้งธีมเมืองธีมมักเนี่ยให้เป็นธีมแบบแนวคริสต์มาสกันนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแรปปี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันเรนเดียร์กันด้วย แล้วก็ NPC ที่ดูแลกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะเป็น NPC ชิโทเลที่จะมีทั้งตัวงานพิเศษ การเก็บแต้มร้านค้ากิจกรรมที่สามารถทำการแลกของพิเศษของตัวกิจกรรมในครั้งนี้กันได้ ถัดมาก็จะเป็นตัว Limited Quest นะครับ ซึ่งจะเป็น Limited Quest ที่เหมือนกับของสัปดาห์ก่อนเลย ก็คือจะเป็นที่เราสู้กับตัวบอสอาเยติแบบเวอร์ชัน GO นะครับ แต่ว่าคราวนี้จะเป็นแบบ Solo Quest นั่นเองกับตัว Dew and Even Chilly Chase นะครับ ก็จะเป็นตัว quest ที่ลงคนเดียว แล้วก็จะมีทั้งการเก็บแต้ม มีการทำ Arc Record ในตัว quest นี้กันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งก็สามารถมา challenge ในการเล่นในตัว Limited Quest ในครั้งนี้กันได้ ต่อมาก็จะเป็นตัวตู้กาชา Space Cash ของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ที่เราสามารถหาตัวบัตรเนี่ยจากการแลกแต้มในตัวร้านค้ากิจกรรม หรือว่าไปหาดอกจากในตัว Limited Quest ก็สามารถทำกันได้เช่นกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว Mission Pass ในซีซั่นที่ 39 กันแล้วนะครับ ก็จะมีทั้ง motion เรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวมักเอยแล้วก็เครื่องประดับต่างๆ ตามนี้กันเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการเพิ่ม Build Pass อันใหม่เพิ่มเติมในอัปเดตในครั้งนี้กันด้วยนะครับ ก็จะเป็น Build Pass จากทางฝั่งของ pso2 ที่ได้มีการ renew มาเป็นฝั่งของ New Genesis กันแล้วนะครับ และตู้กาชาที่จะอัปเดตมาในวันที่ 11 นี้นะครับ จะมีอยู่ 2 ตู้ด้วยกันนะ ก็เริ่มจากตู้แรกที่จะเป็นตู้ Revival เป็นตู้รีกับตัว Make Up Revival December 24 นะครับ จะเป็นตู้กาชาที่จะรวม Make Up ต่างๆ ทั้งเรื่องของลูกกระตา Make Up บนใบหน้า ขนตา ขนคิ้ว Body Paint เนี่ย ที่แบบเป็นของฝั่ง New Genesis ที่ผ่านมา มารวมในตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตู้ก็จะเป็นตัวตู้ SD ทำของนะครับ SD Support Item Select December 24 เป็นตู้กาชาที่จะมีทั้ง Raw Augment แบบระดับ S เอยแล้วก็จะมีไอเทมที่ใช้ในการทำ Preset หรือตัว Fixa เนี่ยสามารถมาหาเพิ่มเติมได้ในตัวตู้กาชาตู้นี้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงกลางเดือน 12 เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้จะเป็นอัปเดตในวันที่ 18 ธันวาคม 2024 เปิดมาก็จะเป็น Urgent Quest อันใหม่นะครับ Co-op Starless Suppression OP จะเป็นตัว quest ที่เราจะได้เจอกับบอสฝาแฝด 2 ตัว ก็คือตัววาลูวิลันทั้ง 2 แบบนะครับ แบบทั้งถือขวานกับแบบถือคาถานะ ซึ่ง 2 ตัวนี้เราจะเจอในเวลาเดียวกัน แล้วก็จะมีกิมมิคพิเศษที่ต้องกำจัดตัวบอสเนี่ยในเวลาเดียวกันไล่เลี่ยกันให้ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดปัญหาในตัว quest นี้กันนะ ถัดมาก็จะเป็น Limited Trial นะครับ เป็น Trial พิเศษที่จะมีขึ้นในตัว quest Nameless City นั่นเองนะครับ ก็คือจะได้เจอกับตัวเซนเกรดแลปปี้ขนาดใหญ่ แล้วก็มีการเจอกับตัวคิงกัปตันกันด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นการเพิ่ม trial พิเศษให้กับตัว quest ทำให้เราสามารถมาฟาร์มของพิเศษกันได้ แล้วก็ไฮไลท์ของการฟาร์มในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คืออาวุธตัวใหม่อาวุธระดับ 12 ดาวนั่นเองนะครับ กับอาวุธซีรีส์โทวาลูจะเป็นอาวุธพิเศษที่ drop จากในตัว Nameless City ในอัปเดตในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นอาวุธระดับ 12 ดาวชิ้นแรก แล้วก็จะมีพลังโจมตีที่ค่อนข้างจะสูง แล้วก็จะมีความสามารถในการเพิ่มพลังให้กับเพื่อนๆ โดยรอบเนี่ยตอนที่ศัตรูมีการล้มลงนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงก็สามารถไปลองหามาฟาร์มมาใช้งานกันดูกันละกันนะ และนอกจากนี้ก็ยังมีการเพิ่ม EX Augment พิเศษอีก 4 ตัวด้วยกันนะครับ เป็น EX Augment ตัวใหม่ที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาก็สามารถมาหาได้ในการฟาร์มใน City ในครั้งนี้กันด้วยนะครับและถัดมาก็จะเป็นตัวตู้กาชา AC นะครับที่จะมีชื่อว่า Winter Campus Fashion จะเป็นตู้กาชาที่เป็นแบบชุดนักเรียนรับหน้าหนาวเป็นเสื้อวอลอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็สามารถมาหาได้ในตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงปลายเดือน 12 กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตในวันที่ 25 ธันวาคม 2024 ก็จะมีอัปเดตแค่อย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือตัวตู้กาชา AC นะครับ กับตู้ที่มีชื่อว่า New Year Charm 24 นะครับ เป็นตู้กาชาที่จะมีชุดแบบปีใหม่ของทางฝั่งญี่ปุ่นให้เราสามารถมาสุ่มในตัวตู้กาชาตู้นี้กันได้นะครับ แล้วก็ในวันที่ 25 นั้นก็จะไม่มีการเปลี่ยนปรุงเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์จะเปิดยิงยาวไปกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งเมื่อถึงเวลาแล้วก็จะมีการอัปเดตตัวตู้กาชาตู้นี้เข้ามาในเกมนะครับ โอเค และนั่นก็เป็นรายละเอียดอัปเดตที่ได้มีการประกาศมาในไลฟ์ครั้งนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วง Operation Report กันบ้าง ก็เป็นช่วงที่จะมีข้อความจากผู้พัฒนา แล้วก็การตอบคำถามจากผู้เล่นนะครับ ก็ขอเริ่มจากข้อความจากผู้พัฒนากันก่อน ก็เริ่มจากเรื่องแรกที่จะเป็นเรื่องของอัปเดต Mid Scale ก็คือเป็นอัปเดตระดับกลางที่หายกันไปนานเลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างอัปเดตในครั้งนี้กันก่อนนะครับ
ヤッホー。証拠隠滅完了。
และนั่นก็เป็นตัวอย่างอัปเดตในช่วงฤดูหนาวในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่เดือนธันวาคม 2024 ไปจนถึงตอนเดือนกุมภาพันธ์ 2025 กันเลยนะครับ โดยจะมีการใช้ชื่อ patch ในครั้งนี้ว่า The Festival of Light and the Dark Thailand นั่นเองนะครับ ซึ่งการตั้งชื่อตามแต่ละ patch แบบนี้เนี่ยเคยใช้ในสมัยตอน PSO 2 นะครับ แต่ว่าพอขึ้นมาเป็น New Genesis ปุ๊บ การตั้งชื่อตามแต่ละ patch เนี่ยก็ไม่ได้มีการใช้งานกันอีกเลย ซึ่งในครั้งนี้เขาก็มีการนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับ ซึ่งอัปเดตในครั้งเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีทั้งกิจกรรมฉลองครบรอบ 3.5 ปีเอ่ย มีอาวุธ 12 ดาวตัวใหม่ มีบอสที่แบบว่าหน้าตาคุ้นๆจาก PSO 2 แล้วก็บอส Dark File ตัวใหม่อย่างตัว Dark File วาเอลูกันด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรออัปเดตกันต่อไป ซึ่งจากนี้ไปเนี่ยก็อาจจะได้เห็นการตั้งชื่อ patch ระดับกลางเนี่ยกันอยู่เรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับอ่ะถัดมาเรื่องที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ 3.5 ปีนั่นเองนะครับ ที่จะมีแคมเปญต่างๆ อย่างเช่น การสุ่มกาชาตู้ SG Scan เนี่ยฟรีๆ มากถึง 200 roll มีการได้รับเรื่องของตัวสแตมป์เรื่องของตัวเสียงใหม่ๆ จากแคมเปญในครั้งนี้ แล้วก็ยังมีอัปเดตใหม่อย่างเช่น การอัปเดตตัวอาวุธ 12 ดาวซีรีส์ใหม่อย่างตัวซีรีส์โทวาลูนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีทั้ง EX Augment ระดับใหม่ที่ทั้ง 2 อย่างนี้เนี่ยจะมีการ drop ที่ตัว Nameless City นั่นเองนะครับ ซึ่งในตัว Nameless City ในครั้งเนี่ยมันจะมีแคมเปญที่เราจะได้เจอกับตัวเซนเกลปี้แรปปี้แบบขนาดยักษ์กันใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครสามารถจบตัว Trial ที่แบบเจอกับเกลปี้แบบนี้ได้ จะมีการการันตีนะครับในการ drop ตัว Alpha Reactor ซึ่งมูลค่ารวมเนี่ยครั้งหนึ่งจะสูงถึง 70,000 เมเซนต้ากันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นการที่เราสามารถไปฟาร์มหาทั้งอาวุธตัวใหม่ EX Augment ตัวใหม่พร้อมกับการหาเงินไปได้ในตัวกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่างที่ 3 ก็จะเป็นอัปเดตในตอนช่วงเดือนมกราคม แล้วก็ต่อจากนั้นไปนะครับก็ที่เห็นในตัวอย่างกันไปนะครับว่าเราจะได้เจอกับตัวลุยโนมาสุคาเรดาก็คือตัวบอสมาสุคาเรดาจากโลก PSO2 นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชัน New Genesis จะเป็นเวอร์ชันลุยโนกันแล้วนะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นตัวบอสที่จะอยู่ใน quest ระดับยากอันใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็น quest ที่ต้องใช้เกียร์แบบอันล่าสุดเลยที่จะมีการอัปเดตกันมาใช้ในการสู้กับตัวบอสกันนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการบอกด้วยว่ามันจะมี คอนเทนต์ที่ทำให้ผู้เล่นสมัยเก่าเนี่ยจะคิดถึงกันนั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันนะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวบอสใหม่ Dark f o w วาเอลูนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวบอสตัวนี้มันจะอยู่ใน story อยู่ในเนื้อเรื่องกันด้วย และเขาก็จะมีการนำเวอร์ชัน Urgent Quest เนี่ยมาให้เราได้สู้กันก่อนด้วยนะครับ ก็คือสู้กับตัวบอส Dark f o w วาเอลูที่เดี๋ยวจะมีการบอกรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยในไลฟ์ครั้งต่อไปพร้อมกับ roadmap ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2025 กันด้วยนะครับ จะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้นะนี่ก็จะเป็นข้อความจากผู้พัฒนาในครั้งนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นคำถามจากผู้เล่นกันบ้าง ก็เริ่มจากคำถามข้อแรกกับคำถามที่ว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่จะให้เครื่อง teleport ที่มีตัวเลือกจุดหมายปลายทางหลายตำแหน่ง เป็นส่วนหนึ่งของตัวพื้นที่ Creative Space นี่ก็จะเป็นคำถามข้อแรกที่มันจะเป็นว่าด้วยเรื่องของตัว teleport ที่เราสามารถลิงก์ไปตามแต่ละห้องของคนคนนั้นกันได้นะครับ ซึ่งนี้เขาตอบยาวมากผมขอสรุปเลยก็แล้วกันนะครับว่ายังทำไม่ได้ในตอนนี้ เนื่องจากว่าตัวลิงก์ teleport นะครับที่มันจะเป็นตัว teleport แบบเป็นวงกลมแบบสี original จะเป็นสีแดงนะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นตัว teleport ที่เราสามารถทำการไปที่ห้องอื่นของคนคนนั้นกันได้ ซึ่งมันจะมีแค่ปลายทางเดียวเท่านั้น ซึ่งเขาก็แบบว่าต้องการมีหลายปลายทางกันใช่ไหมแต่เท่าที่เขาทำการทดสอบมานะครับ มันจะเกิดปัญหาที่ว่าตัวเกมเนี่ยอาจจะมีอาการ lag หรือว่าค้างกันได้ เพราะว่ามันมีการดึงข้อมูลว่าอันเนี้ยว่าปลายทางมันคือห้องไหน แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยว่าเรามีสิทธิ์ในการเข้าถึงกันหรือเปล่า มันเลยทำให้ตรงส่วนนี้เนี่ยเลยไม่สามารถมีแบบหลายปลายทางในการเลือกกันได้ จะมีแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการอัปเดตทำให้สามารถเคลื่อนย้ายไปอีกได้หรือเปล่า ก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ ต่อไปคำถามข้อที่ 2 กับคำถามที่ว่าช่วยบอกเราได้ไหมว่ามีแผนจะอัปเดตคลาสต่างๆ อีกตอนไหน เราอยากทราบว่าคลาสที่เล่นอยู่นั้นจะได้รับการอัปเดตหรือเปล่า ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่า หลังจากการอัปเดตคลาส Forge ในเดือนธันวาคมนี้ พวกเราวางแผนที่จะอัปเดตคลาส Hunter ในเดือนกุมภาพันธ์ และคลาส Braver ในเดือนเมษายน รายละเอียดเพิ่มเติมจะมีการเปิดเผยใน Roadmap และ Headline ในอนาคตนี่ก็จะเป็นคำถามข้อที่ 2 ที่เป็นเรื่องของการอัปเดตปรับ balance คลาสนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับคลาส Forge เนี่ยจะได้รับการอัปเดตในเดือนธันวาคมปี 2024 ในครั้งนี้ แล้วก็ในปีหน้า 2025 นะครับ เดือน 2 จะอัปเดตคลาส Hunter และเดือน 4 จะอัปเดตคลาส Braver ตามลำดับนะครับ แล้วก็มาถึงคำถามข้อสุดท้ายข้อที่ 3 นะครับ กับคำถามที่ว่าเราต้องการใบหน้า Animatica Face สำหรับตัวละครชาย มีแผนสำหรับเรื่องนี้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่า ขณะนี้เรากำลังพัฒนา Animatica Face เวอร์ชันที่เหมาะกับตัวละครเพศชายมากขึ้น พร้อมกับรูปลักษณ์สไตล์แบบอนิเมะโปรดรอสักครู่จนกว่าจะมีการอัปเดตนี่ก็จะเป็นคำถามข้อที่ 3 ที่เป็นเรื่องของใบหน้า Animatica Face ที่มีการอัปเดตกันไปล่าสุดนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นใบหน้าที่เหมาะกับการสร้างใบหน้าแบบน่ารักน่ารักแบบสไตล์อนิเมะใช่ไหมซึ่งมันจะไปในทางของฝั่งผู้หญิงมากกว่า แต่ว่าฝั่งของผู้ชายเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมาะ ซึ่งเขาก็กำลังมีการพัฒนาใบหน้าแบบนี้แบบสไตล์อนิเมะเวอร์ชันผู้ชายอยู่กันด้วยนะครับ จะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้นะ และนั่นก็เป็นคำถามจากช่วง Operation Report ในครั้งนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมกับแคมเปญต่างๆกันบ้าง เดี๋ยวขอเริ่มจากส่วนที่มีเฉพาะฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก่อนกันละกันนะครับ อย่างแรกก็คือจะเป็นการเติมเงินผ่าน WebMoney ถ้าหากว่ามีการซื้อแต้ม AC ตั้งแต่ 10,000 เยนขึ้นไปผ่าน WebMoney ก็จะมีโอกาสลุ้นรับแต้มเงินกลับคืนมานั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานออฟไลน์ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับกับงาน Arc Friendship Caravan ซึ่งนี้ก็ขอไปไว้เลยก็แล้วกันนะครับ ก็คือจะเป็นงานแบบออฟไลน์ที่จะมีการจัดแข่งเนี่ยไปตามแต่ละภูมิภาคแต่ละเขตตามแต่ละวันกันไป แล้วก็จะมีการแข่ง 2 อย่างก็คือเป็น Time Attack แข่งจบเร็วของตัว quest พิเศษ แล้วก็แข่งการ์ดเกม LINE Strike นั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าพิเศษในตัวงานกันด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกาศ collab กับหนังทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ก็คือตัวเกม New Genesis เนี่ยจะได้เป็นเกมออนไลน์ที่จะอยู่ในภาพยนตร์เรื่องอูจิโนะโอโตโตโดโมกะซุยมาเซนนั่นเองนะครับ เป็นหนังของทางฝั่งญี่ปุ่นนะ ซึ่งจะมีการเริ่มฉายเนี่ยตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม 2024 เป็นต้นไป ซึ่งใครที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนที่มีเหมือนกันทั้ง 2 เซิร์ฟเวอร์กันบ้างนะครับ ก็เริ่มจากอีเวนต์หลักเลย กิจกรรมฉลองครบรอบ 3.5 ปี New Genesis นะครับ The Super Genesis Festival ก็จะเป็นกิจกรรมที่เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ แต่ว่าตัวกิจกรรมบางส่วนเนี่ยมันจะเริ่มกันไปก่อนแล้วนะ ก็คือจะเป็นตัว Countdown Campaign นะครับ ก็คือในแต่ละวันในตั้งแต่วันที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ย จะมีการแจกตัวบัตร N Augment Transfer Pass Voucher จำนวน 3 ใบต่อวันกันไปเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการลดราคาไอเทมพิเศษในร้านรีไซเคิลที่เป็นการใช้ตัว NXQ เนี่ยในการแลกกันอยู่ด้วย ก็สามารถไปทำการแลกทั้งตัวAlpha Lector ตัวแต้ม SG หรือไม่ก็เป็นตัวแต้ม Genesis Point จากการใช้งาน NXQ นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนที่เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 กันเลยทีเดียวนะ ต่อมาก็จะเป็นตารางของตัวงานในครั้งนี้นะครับ ซึ่งตัวงานในครั้งเนี้ยจะมีตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม แล้วก็ยาวไปจนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2025 กันเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นแคมเปญข้ามเดือนข้ามปีกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งก็มีการประกาศอัปเดตคร่าวๆมานะครับว่าอาจจะมีอัปเดตส่วนนี้ส่วนนี้ในตอนเดือนมกราเนี่ยก็จะมีทั้งบอสตัวใหม่เดือนตอนปลายเดือนก็จะมีบอสอีกหนึ่งตัวกันด้วยเรียกได้ว่ามีอัปเดตบอสใหญ่เนี่ยมารอกันแล้วนั่นเองนะครับอ่ะถัดมาก็จะเป็นแคมเปญที่เริ่มขึ้นแต่วันที่ 11 นะครับก็คือจะเป็นการสุ่มกาชาตัว SG เนี่ยฟรีๆวันละ 10 ครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถทำการสุ่มได้ทั้งหมด 100 roll ต่อ part ซึ่งมันจะมีการแบบเป็น 2 part นะครับ part ละ 100 roll ก็รวมกันเป็นทั้งหมด 200 roll กันเลยทีเดียว แล้วก็จะมีการเปิดร้านค้าพิเศษที่เป็น SG Item Recycle นะครับ ก็คือเป็นการที่นำของตัวตุ๊กตา SG เนี่ยมาทำการ Recycle ไปเป็นของชิ้นอื่นกันได้ ซึ่งก็จะมีไฮไลท์ที่จะเป็นท่า Lobby Action หรือ Emote ที่เป็น Slayer Pose นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีทั้งการใช้งานซาลอนฟรีเอ่ยจะมีช่วงบูธแล้วก็มีการแจกตัวแต้ม SG เนี่ยสูงถึง 400 SG จากกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแค่ part หนึ่งของกิจกรรมในครั้งนี้นะ เพราะว่ากิจกรรมในครั้งเนี้ยมันยาวไปจนถึงตอนเดือนกุมภาพันธ์กันเลย ก็สามารถติดตามรายละเอียดกันต่อไปได้นะครับอ่ะถัดมาก็จะเป็นการจำหน่ายตัวเสื้อทีเชิ้ตแล้วก็เสื้อ hood ที่เป็นธีมคริสต์มาสนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการจำหน่ายที่สามารถทำการซื้อได้ทั้งในฝั่งของญี่ปุ่น แล้วก็ฝั่งของ global กันด้วยนะครับ ที่ทางฝั่งของ Amazon กันนะซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศครั้งหนึ่งในตัวหน้าเว็บไซต์ของตัวเกมกันนะครับอ่ะต่อไปก็จะเป็นการประกาศ collab ครั้งต่อไปกับเรื่องโซโซโนฟรีเลนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการ collab ของเดือนมกราคมปี 2025 นั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมีการบอกอีกครั้งหนึ่งในไลฟ์ headline ครั้งต่อไปนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่ได้มีการอัปเดตมาในไลฟ์ครั้งนี้ แล้วก็สำหรับ headline ครั้งต่อไปนะครับ จะมีขึ้นในวันพฤหัสวันพฤหัสนะ วันพฤหัสที่ 26 ธันวาคม 2024 นะครับ ก็จะมีการประกาศอัปเดตในเดือนมกราคม 2025 กันต่อไป รวมไปถึงการ collabo กับฟรีเลนที่พูดถึงกันไปเมื่อตะกี้นี้กันด้วย จะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้ และผมก็จะกลับมาทำคลิปสรุปแบบนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน